วัคซีนไข้หวัดใหญ่สำหรับเด็กกับผู้ใหญ่ต่างกันอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนในเด็กผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นวัคซีนตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าในเด็กเนี่ยเนื่องจากภูมิคุ้มกันของเด็กเนี่ยยังไม่ได้มีความพร้อมหรือแข็งแรงพอเนี่ยวัคซีนเข็มแรกในชีวิตนะครับของเด็กเนี่ยจะต้องฉีดทั้งหมดอยู่สองเข็มนะครับ ก็คือห่างกันอย่างน้อยสี่สัปดาห์นะครับ ซึ่งจะแตกต่างในกรณีของผู้ใหญ่ก็คือฉีดเข็มเดียวไปเลยนะครับผมก็ในแต่ละปีเนี่ยเราก็ควรมาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง การฉีดเนี่ยวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยของผู้ใหญ่เนี่ยจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อก็ตำแหน่งที่เหมาะสมก็คือต้นแขนนะครับ แต่ของเด็กเนี่ยเนื่องจากชั้นกล้ามเนื้อบางทีอาจจะอยู่ตื้นเกินไปเนี่ยก็จะฉีดตรงบริเวณต้นขาก็จะเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ในเด็กเนี่ย เราจะเริ่มฉีดกันที่อายุประมาณหกเดือนนะครับ จะแตกต่างกับกรณีของผู้ใหญ่ก็คือในเด็กเนี่ยในครั้งแรกที่เราจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราจะฉีดทั้งหมดสองเข็ม ห่างกันสี่สัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเด็กเนี่ยอายุเกินกว่าเก้าปีไปแล้วเนี่ยจะสามารถฉีดเหมือนผู้ใหญ่เลยก็คือฉีดหนึ่งเข็มนะครับ แล้วก็แต่ละปีเนี่ยก็ควรมาฉีดซ้ำอยู่เป็นประจำนะครับ